ฉันจะไปส่งน้ำพริกอยู่ในห้องอย่าออกไปนะรู้เปล่า รู้ไหม อย่าออกไปไหนเดี๋ยวหมาจะกินอะไร จะกินอะไรไหม
ไม่รู้จะเอาอะไรก็
ไม่รู้จะเอาอะไร
แล้วแต่มึงจะซื้อมาแล้วกัน
แต่จะซื้อโอเคนะ อยู่บ้านนะ
เออ
นี่แล้วอย่าค้นของเล่นนะ รู้หรือเปล่า
คนอะไรไม่หนาวอยู่นั่นอย่างเงี้ย
เออเนี่ยอยู่ในห้องอยู่หนาวๆอย่างเงี้ยอย่าค้นของเล่นด้วยเดี๋ยวฉันมารู้ไหม
อ๋อ
อะไรนะ
อย่าหนานัก
อย่านานนัก
เออ
มาแล้วแอบดูอีดอกไม้สิ จ๊ะเอ๋
มีอะไรมากินบ้างแล้ว
มีอะไรมากินบ้างแล้วลุกสิมีอะไรมากินบ้างอ่ะเออ เดี๋ยว
โอ้โหไม่ได้กินนานนะเนี่ย
ฮะ
อ๋อ
ไม่ได้กินนานแล้วเหรอ
อ๋อ
เนี่ยนะ
อ๋อ
อะไรเนี่ย
ทุเรียน
ไม่ได้กินนานแล้ว โอ้โหไม่ได้กินนานแล้วจริงอะ
อ๋อ
แล้วอยากกินไหม
อยากกินเนี่ย
อยากกิน <laughs> อยากกินก็กินเลยอะแกะให้แล้ว
อยากกินมานานแล้วเนี่ย
อยากกินมานานแล้ว โอ้โหไม่ได้กินนานแล้วเหรอ
ไม่ได้กินนานแล้ว
ไม่ได้กินนานแล้ว กูจะบ้าตาย <laughs> มีดอกไม้ไม่ได้กินนานแล้วทุเรียน มันเป็นยังไงแล้วรสชาติ
อร่อย
อร่อยเหรอ อร่อยก็กินเข้าไปหอมไหม นี่แหละขจางเฝ้าบ้านเนี่ย ไม่ได้ค้นอะไรเล่นนะ
ไปค้นอะไรไม่อยากจะลุกอยู่นี่
เออเอากินเข้าไป ถ้าดื้อก็ไม่ซื้อให้กินนัก นี่เห็นว่าไม่ดื้อใช่ไหม กำลังอยากกินเลยเหรอ หลายปียังที่ไม่ได้กินนะ
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
เพิ่งได้กินปีนี้นะเนี่ย
เหรอเพิ่งได้กินปีนี้เหรอ นี่ดอกไม้ไม่ได้กินทุเรียนมาหลายปีแล้วเออ
อร่อย
อร่อยเหรอ
มัน
กินเข้าไป มันหวานเดี๋ยวไปเช็ดผ้าห่มนะเดี๋ยวเอากระดาษให้ อยากกินอะไรก็กินเข้าไป
อร่อย
อร่อยใช่ไหมอร่อยก็กินเข้าไป จะกินกี่เม็ด
เม็ดเดียวพอมั้ง
เม็ดเดียวพอมั้งเหรอมั้งใช่ไหม กินแล้วเดี๋ยวก็จ่ายตังค์มานะ ฮะ
จ่ายตังค์อีก
จ่ายตังค์สิ ยังไม่ได้เอาทุเรียนเข้ามายังไม่ได้ให้ตังค์เขาเนี่ย เม็ดละพัน ฮะ <laughs> เม็ดละพัน